หลุมดำกลืนกินกาแล็กซีมหันตภัยแห่งจักรวาล ในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ยังมีปรากฏการณ์ลึกลับที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์หนึ่งในนั้นคือ หลุมดำ วัตถุที่มีแรงดึงดูดมหาศาลจนแม้แต่แสงก็ยังหนีรอดไปไม่ได้ หลุมดำเหล่านี้มีอยู่หลายขนาด ตั้งแต่หลุมดำขนาดเล็กที่เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ไปจนถึงหลุมดำมวลยวดยิ่ง supermassive black hole ที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางกาแล็กซีส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือการค้นพบหลุมดำที่กำลังกลืนกิน กาแล็กซีทั้งดวงปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของจักรวาลไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงพลังอันมหาศาลที่สามารถบกยี่ดาวฤกษ์นับพันล้านดวงให้กลายเป็นเพียงเศษผงธุลีจักรวาล หลุมดำที่กลืนกินกาแล็กซีไม่ใช่แค่เรื่องราวในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ แต่เป็นปรากฏการณ์จริงที่นักดาราศาสตร์กำลังศึกษาอย่างใกล้ชิด เพื่อไขปริศนาและทำความเข้าใจถึงกลไกทำงานของจักรวาลอันซับซ้อนแห่งนี้ การที่หลุมดำจะสามารถกลืนกินกาแล็กซีได้ทั้งดวงนั้น ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างประการแรกคือขนาดของหลุมดำ หลุมดำที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ต้องเป็นหลุมดำมวลยวดยิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายล้านหรือหลายพันล้านเท่า ประการที่ 2 คือตำแหน่งของหลุมดำ หลุมดำต้องตั้งอยู่ใจกลางกาแล็กซี และมีแรงดึงดูดมากพอที่จะดึงดูดสสารทั้งหมดในกาแล็กซีเข้ามา ประการสุดท้ายคือสภาวะของกาแล็กซี กาแล็กซีที่กำลังถูกกลืนกินมักจะเป็นกาแล็กซีที่กำลังอยู่ในช่วงปั่นป่วนหรือมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอย่างรุนแรง เช่น การชนกันของกาแล็กซี หรือการรวมตัวของกาแล็กซีขนาดเล็กหลายแห่ง สภาวะเหล่านี้จะทำให้สสารในกาแล็กซีมีความหนาแน่นมากขึ้น และง่ายต่อการถูกหลุมดำดึงดูดเข้าไป นักดาราศาสตร์เชื่อว่าปรากฏการณ์นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการของกาแล็กซี โดยกาแล็กซีขนาดเล็กจะถูกกลืนกินโดยกาแล็กซีขนาดใหญ่กว่า ทำให้กาแล็กซีขนาดใหญ่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการกลืนกินกาแล็กซีไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นไปกินเวลานานนับล้านหรือนับพันล้านปี ในช่วงแรกหลุมดำจะดึงดูดก๊าซและฝุ่นละอองจากบริเวณโดยรอบทำให้เกิดเป็นจานพอกพูนมวล accretion disk จานพอกพูนมวลนี้จะร้อนจัดและส่องสว่างเจิดจ้า เนื่องจากสสารที่ตกลงไปในหลุมดำจะถูกบีบอัดและเสียดสีกันอย่างรุนแรง แสงสว่างจากจานพอกพูนมวลนี้สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ทำให้เราสามารถตรวจจับหลุมดำได้ แม้ว่าตัวหลุมดำเองจะไม่ปล่อยแสงใด ๆ ออกมาเมื่อสสารตกลงไปในหลุมดำมากขึ้นเรื่อยๆ หลุมดำก็จะเติบโตขึ้น และแรงดึงดูดก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถดึงดูดสสารจากบริเวณที่ไกลออกไปได้ กาแล็กซีค่อยๆ ถูกลอกออกทีละชั้นๆ จนในที่สุด เหลือเพียงซากของกาแล็กซีที่ถูกบิดเบี้ยวและเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจากเดิม สิ่งที่น่าสนใจคือสสารที่ตกลงไปในหลุมดำไม่ได้หายไปทั้งหมด บางส่วนของสสารจะถูกขับออกมาในรูปของเจ็ตหรือลำอนุภาคพลังงานสูง เจ็ตเหล่านี้สามารถพุ่งออกมาจากข้อทั้งสองของหลุมดำด้วยความเร็วใกล้เคียงความเร็วแสง เจ็ตเหล่านี้สามารถแผ่ขยายออกไปได้ไกลหลายล้านปีแสง และมีผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ เจ็ตสามารถทำให้ก๊าซในบริเวณใกล้เคียงร้อนขึ้น และยับยั้งการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ นอกจากนี้ เจ็ตยังสามารถทำให้เกิดคลื่นกระแทกในอวกาศ และส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของกาแล็กซีในภาพรวม นักดาราศาสตร์ยังไม่เข้าใจอย่างแน่ชัดว่าเจ็ตเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กที่รุนแรงรอบๆหลุมดำ และกระบวนการที่สสารถูกบีบอัดและม้วนรอบๆหลุมดำ การกลืนกินกาแล็กซีโดยหลุมดำไม่ได้เป็นอันตรายต่อโลกของเราโดยตรง เนื่องจากกาแล็กซีของเราไม่ได้อยู่ในเส้นทางของการชนกับกาแล็กซีอื่น และหลุมดำมวลยวดยิ่งที่ใจกลางกาแล็กซีของเรา Sagittarius ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่กำลังกลืนกินสสารอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตาม การศึกษาปรากฏการณ์นี้มีความสำคัญอย่างมากต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล ช่วยให้เราเข้าใจถึงวัฒนาการของกาแล็กซี กลไกการทำงานของหลุมดำ และบทบาทของหลุมดำในการควบคุมการเจริญเติบของกาแล็กซีนอกจากนี้ การศึกษาเจ็ตที่พุ่งออกมาจากหลุมดำยังช่วยให้เราเข้าใจถึงฟิสิกส์ของอนุภาคพลังงานสูง และปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์อื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในสภาวะสุดขั้วของจักรวาล ปัจจุบัน นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบกาแล็กซีจำนวนหนึ่งที่กำลังถูกหลุมดำกลืนกิน หนึ่งในนั้นคือกาแล็กซี J 6872 ซึ่งเป็นกาแล็กซีชนิดกังหันที่มีขนาดใหญ่กว่าทางช้างเผือกของเราถึง 5 เท่า กาแล็กซีนี้กำลังถูกดึงดูดโดยหลุมดำมวลยวดยิ่งที่ใจกลางกาแล็กซีข้างเคียง ICC 970 แรงดึงดูดของหลุมดำกำลังทำให้แขนของกาแล็กซี J 6872 ยืดยาวออกไปและบิดเบี้ยวรูปร่างของกาแล็กซี นอกจากนี้นักดาราศาสตร์ยังได้ค้นพบกาแล็กซีที่เรียกว่าควาซาร์ซึ่งเป็นกาแล็กซีที่มีหลุมดำมวลยวดยิ่งกำลังกลืนกินสสารอย่างรวดเร็ว ควาซาร์ปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาลทำให้สว่างกว่ากาแล็กซีทั่วไปหลายพันเท่าควาซาร์สามารถมองเห็นได้จากระยะทางที่ไกลมากทำให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาจักรวาลในยุคแรกเริ่ม การศึกษาหลุมดำที่กลืนกินกาแล็กซีเป็นความท้าทายอย่างมาก เนื่องจากปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในระยะทางที่ไกลมาก และกระบวนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างช้าๆ นักดาราศาสตร์ต้องใช้กล้องโทรทรรศน์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก และเทคนิคการสังเกตการณ์ที่ซับซ้อนเพื่อศึกษาปรากฏการณ์นี้ กล้องโทรทรรศน์ที่สำคัญในการศึกษาหลุมดำได้แก่ กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble Hubble Space Telescope กล้องโทรทรรศน์วิทยุ Very Large Array VLA และกล้องโทรทรรศน์ Chandra X-ray Observatory กล้องโทรทรรศน์เหล่านี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถสังเกตการแสงที่ปล่อยออกมาจากจานพอกพูนมวล เจ็ตและสสารอื่น ๆ ที่อยู่รอบ ๆ หลุมดำนอกจากนี้ นักดาราศาสตร์ยังใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน เพื่อจำลองกระบวนการกลืนกินกาแล็กซี และทำความเข้าใจถึงกลไกการทำงานที่อยู่เบื้องหลัง ในอนาคต นักดาราศาสตร์คาดว่าจะค้นพบกาแล็กซีที่กำลังถูกหลุมดำกลืนกินมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเทคโนโลยีการสังเกตการณ์ที่ก้าวหน้าขึ้น และความเข้าใจที่มากขึ้นเกี่ยวกับจักรวาล การค้นพบเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงวัฒนาการของกาแล็กซี กลไกการทำงานของหลุมดำ และบทบาทของหลุมดำในการควบคุมการเจริญเติบของกาแล็กซีนอกจากนี้ การศึกษาปรากฏการณ์นี้ยังนำไปสู่การค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยรู้จัก และเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล นักวิทยาศาสตร์ยังมีความหวังที่จะสามารถถ่ายภาพหลุมดำได้โดยในอนาคต ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างและคุณสมบัติของหลุมดำได้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าหลุมดำจะดูน่ากลัวและทำลายล้าง แต่หลุมดำก็มีบทบาทสำคัญในจักรวาล หลุมดำมวลยวดยิ่งที่ใจกลางกาแล็กซีช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของกาแล็กซี โดยการปล่อยพลังงานออกมาในรูปของเจ็ตและยับยั้งการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ นอกจากนี้หลุมดำยังอาจเป็นโรงงาน สร้างธาตุหนักธาตุหนัก เช่นเหล็กทองคำและยูเรเนียม เกิดขึ้นในระหว่างการระเบิดของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ซูเปอร์โนวาหรือการชนกันของดาวนิวตรอน เมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ยุบตัวลงกลายเป็นหลุมดำ ธาตุหนักเหล่านี้จะถูกปล่อยออกมาสู่อากาศ และกลายเป็นส่วนประกอบของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์รุ่นต่อไปดังนั้น หลุมดำจึงเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตของสสารในจักรวาล ในแง่ของเรื่องลี้ลับและเรื่องแปลก หลุมดำเป็นวัตถุที่น่าพิศวงและท้าทายจินตนาการของเรา หลุมดำเป็นสถานที่ที่กฎทางฟิสิกส์ที่เราคุ้นเคยใช้ไม่ได้อีกต่อไป เวลาและอากาศถูกบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง และสารถูกบีบอัดให้มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าหลุมดำอาจเป็นประตูไปสู่จักรวาลอื่น หรือเป็นทางเชื่อมระหว่างกาลเวลา แม้ว่าแนวคิดเหล่านี้จะเป็นเพียงทฤษฎี แต่ก็กระตุ้นให้เราคิดถึงความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของจักรวาล การทำความเข้าใจหลุมดำและปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งสำคัญไม่เพียงแต่ในด้านวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อปรัชญาและความเข้าใจของเราเกี่ยวกับที่มาและชะตากรรมของจักรวาล การค้นพบว่าหลุมดำสามารถกลืนกินกาแล็กซีทั้งดวงได้ทำให้เราตระหนักถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล และความเปราะบางของสรรพสิ่ง การศึกษาจักรวาลช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆ และตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ ดังนั้น การศึกษาหลุมดำที่กลืนกินกาแล็กซีจึงเป็นเรื่องราวที่ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ แต่ยังเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องแปลก และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล เป็นเรื่องราวที่ท้าทายความรู้และความเชื่อของเรา และกระตุ้นให้เราตั้งคำถามและสำรวจจักรวาลต่อไป การเดินทางเพื่อค้นหาความรู้เกี่ยวกับหลุมดำยังคงดำเนินต่อไป และเราหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถไขปริศนาที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้ และเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล สรุปได้ว่าหลุมดำที่กลืนกินกาแล็กซีเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวและน่าทึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล และความเปราะบางของสรรพสิ่ง การศึกษาปรากฏการณ์นี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงวัฒนาการของกาแล็กซี กลไกการทำงานของหลุมดำ และบทบาทของหลุมดำในการควบคุมการเจริญเติบของกาแล็กซี นอกจากนี้ การศึกษาหลุมดำยังช่วยให้เราเข้าใจถึงฟิสิกส์ในสภาวะสุดขั้ว และปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์อื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล การเดินทางเพื่อค้นหาความรู้เกี่ยวกับหลุมดำยังคงดำเนินต่อไป และเราหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถไขปริศนาที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้ และเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล